เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวเกมเมอร์ชาว ARK ทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KONGth GAMER กันอีกเช่นเคยนะครับผมอ่ะวันนี้ก็มาต่อกัน part ที่ 6 แล้วนะครับผมอ่ะวันนี้ผมกะว่าจะไปเข้าถ้ำนะครับผมอ่ะ ก็ ผมจะใช้ตัวหมาป่านะครับผมซึ่งผมคิดว่าตัวอื่นไม่น่าจะเข้าได้นะ <laughs> โอ๊ย แม่งจะไอในถ้ำเนี่ยมันก็จะมี ในส่วนของแมงมุมตะขาบเยอะเนาะเดี๋ยวผมก็จะเตรียมทอสไปด้วยนะครับ ทอส ซึ่งทอสเนี่ยมันก็จะเป็นอันนี้นะครับ ใช้สำหรับอยู่ที่มืดๆนะผู้ชมนะ ก็เอาไว้เลขใดก็ได้ผมไว้เลข5แล้วกันนะ นี่ผู้ชมมันจะเป็นไฟอย่างนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปเข้าถ้ำกันเลยตอนที่ผมจะใช้ไปนะครับก็จะมีในส่วนของ จระเข้ที่เข้าไม่ได้นะ <laughs> ผมจะเอาหมาป่าไปนะครับผมอ่ะ เอา leader ไปก็แล้วกันนี่ตัวนี้โหดสุดแล้วนะครับ วันนี้เสียงผมอาจจะแปลกนิดนึงเนาะ เพราะว่าเป็นหวัดนะครับผมเพิ่งหายไข้ไปไม่ได้เมื่อวานเองครับ วันนี้ก็ เป็นหวัดยังไม่หายนะผู้ชมนะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้ย ผมต้องรีบอ่านนะเดี๋ยวคอมมันจะเกิดปัญหาเสียงหลีกนะครับผม เฮ้ยไอ้เหี้ยเจอตัวแปลกเดี๋ยว เฮ้ยไม่มาละ เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมึงใจเย็นดิเฮ้ย อุ้ยมี skill กระดูกหักด้วยเย็ดเข้ ตัวอะไรวะ ฟาโซลาซอคลัสตัวอะไรไม่รู้ครับผมอ่านมั่ว <laughs> โอเค ตัวนี้อยากได้ว่ะเฮ้ยไม่จับไว้ก่อน โอ้ย เฮ้ยลูกดอกเราเอาเรื่องว่ะ 15,000 สลบเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่อง พวกเนื้อนี่กินไปก่อนนะครับผมอ่ะ ตัวนี้กินอะไรเอ่ยโอ้โหเปิดมาไม่ได้เลย <laughs> โอเค กินเนื้อนะครับปกติเดี๋ยวเราเอา เนื้อนี้แล้วก็เนื้อพามใส่เข้าไปอ่ะแบ่งมานะครับผม โอเค ครับเดี๋ยวเทไว้นี่แหละเนาะเดี๋ยวเราไปเข้าถ้ำกันถ้ำก็อยู่ส่วนตรงนี้นะครับผมที่ผมเจอใกล้บ้านที่สุดนะ โอเคถ้ำก็อยู่ประมาณตรงนี้ ครับ นี่ประมาณตรงนี้ใกล้บ้านผมเลย อ่ะนี่ มันจะมีถ้ำตรงนี้ครับ
No.
น่าจะเป็นถ้ำแมงมุมนะ เราต้องใช้ทอสในการเข้าไปหน่อยนะผู้ชม ปึ๊บนี่เป็นไงส่วนไทยจะใช้แกมมาก็ได้นะ นี่ครับนี่คือแกมมาแต่ว่ามันแสบตาเนาะเดี๋ยวผู้ชมแสบตานะครับ ใช้ทอสแล้วกันนะครับโอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยครับผู้ชม นี่ครับก็จะมีในส่วนของยักษ์ใจแมงมุมอะไรเต็มไปหมดเลยนี่มี <laughs> โอ้โห แม่งมาเป็นกองทัพเลยฮะ มาเดมาเดมาเด เอ้ยมึงนั่งอะไรเนี่ยหมา โหเผลอไปกด C นะครับเมื่อกี้ นั่งเลย เข้าไปกันต่อเฮ้ยมีดวงกว่างด้วยเหรออุ้ยสุดยอด เฮ้ยตรงนี้ดาบอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวมึงดาบอะไรเนี่ย เฮ้ยผมเจอดาบพิเศษนะครับผม เฮ้ยแต่แม่งหยิบไม่ได้โอ้เสียดายว่ะโคตรเท่อะดูดิ เฮียดาบเฮียเนี่ยเฮ้ยเก็บไม่ได้เหรอ อ่ะผมลองเก็บ โอ้เสียดายเก็บไม่ได้ผู้ชมนะเราต้องไปต่อครับผม โอเคไป โอ้ยทางแม่งซับซ้อนมากเลยนะ เอาเฮ้ย มึงแค่นี้เหรอ โอ้อะไรวะ แล้วข้างหน้ามีถ้ำไหมเนี่ย ผมก็ไม่ได้ตรวจสอบด้วยโอ้โห แม่ ตรงนี้ก็จะเป็น เฮ้ยเหมือนมีสถานโบราณนะครับตรงนู้น แล้วตรงนี้อุ้ยเฮีย สีโคตรสวยครับผู้ชม เลเวล50เฮ้ยแม่งได้วะ โอ้ย เดี๋ยวดิ ผมขอสำรวจก่อนว่ามีอะไรไหมแถวๆนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผู้ชม แบบนี้ผมก็ยังไม่ได้สำรวจทั่วเหมือนกันนะ ไอมอดพิเลอร์อาร์คเนี่ยเดี๋ยวค่อยไว้ว่ากันอีกทีนะครับผม โอเคแล้วก็มีหมู หมูนี่ฟาร์ม ปุ๋ยได้นะเนี่ยผมว่า โอเคตอนนี้ผมหิวนะครับผม โอเคข้างหน้ามี เหมือนจะเป็นปราสาทโบราณนะใช่ไหม คืออะไรวะ แล้วแม่งเข้าได้ปะเนี่ย โอ้ยเฮียเข้าไม่ได้โว้เสียดาย แม่เข้าไม่ได้วะ ถ้าเข้าได้นี่จะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะครับผู้ชม แดนนี้ก็จะเป็นแดนหนาวนะตัวใหม่เฮียตัวแปลก เดี๋ยวตัวนี้เทมพาสซีฟนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้น่าสนเฮ้ย น่าสนน่าสนครับผม ใช้เป็นเบอร์รี่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวนะเบอร์รี่อ้าวเบอร์รี่ม่วงกูหมดแล้วเหรอ เบอร์รี่โอ้โหเบอร์รี่ม่วงไม่มีครับ เก็บมาก่อน ชึบชึบชึบโอเคไม่ต้องเก็บเยอะนะครับผม เพราะเราใช้ไม่เยอะอยู่แล้วเอาไว้เลข0อ่ะ เฮ้ยพี่ยาแม่งเดินหายไปไหนวะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหเดินไวมากนะครับผู้ชม โอเคค่อยๆ ใส่ไปอ่ะ2ทีได้นะผู้ชมนะ ไม่รู้มันใช้ที่ขี่หรือเปล่า Taming Effect 99.9% เลยนะโอ้โหโคตรเยอะ โอเค ในน้ำมีอะไรไหมเนี่ย <laughs> กว่าผมจะขึ้นไม่ได้นะผู้ชมนะ เฮ้ยมันก็กระโดดข้ามได้อยู่นี่หว่า โอเคในน้ำมีอุ้ย ไอ้เหี้ยในน้ำสวย ในน้ำสวยอ่ะผู้ชม เออ สวยสวยสวยเดี๋ยวสัก part ผมจะลงน้ำแล้วกันนะครับผม โอเค เฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วขึ้นไม่ได้ <laughs> เฮ้ยกูขึ้นยังไงเนี่ยเฮ้ย ไม่น่าลงมาเลยกู โอ้โห ขึ้นดิ เออผมต้อง ขึ้นทางนู้นแล้วทางนี้ขึ้นไม่ได้อ๋อมันมีทางขึ้นตรงนี้อยู่ เฮ้ยแต่ลำบาก <laughs> ผมต้องอ้อมขึ้นมาฝั่งนี้อีกโอ้ แล้วอะไรแดงๆนู่นมันอะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ยเดี๋ยวพี่ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยตัวโหดไอ้สัตว์ เดี๋ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่หมาอยู่ไหนพี่หมา เฮีย ช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยครับ ไอ้ตัวนี้ได้ยัง ไม่ยังไม่ได้อีกวะเนี่ยเฮ้ย ไปเอาพี่หมามาก่อนนะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับ ไหนตัวไหนมึงทำร้ายกู ไหนวะ เอาเฮ้ยหาย แหมพอกูจะเอาหมามาแม่งหายโอ้ย ไอ้ห่า หรือมันว่ายมาทางนี้แล้ววะไปไหนแล้ววะ โอ้แม่งหายเหี้ยเอาหมาปุ๊บเอาหมามาปุ๊บแม่งหายโอ้ มึงไม่หิวสักทีเนี่ยเออ โอ้ยหิวอีกรอบนึงละนะครับ หิวบ่อยเหลือเกิน โอเค ผมว่ากิ้งก่าผมน่าจะได้แล้ว <laughs> ตอนนี้ นก ตัวนี้น่าจะเป็น เหมือนไอ้ มันเหมือนตัวในวาคาโน่อ่ะเออ แต่ว่ามันเป็นตัว กินเบอร์รี่เฉยเลยนะครับ ก็แปลกดีนะ <laughs> โอเคเรียบร้อยครับได้ กว่ามึงจะหิวนะไอ้เหี้ย ต้องใช้ที่ขีกไป กลับบ้านไป เฮ้ยไอ้เหี้ยผิด ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไปรับมัน เดี๋ยวเราเอ้ยผมตั้งชื่อหมาผมก่อน Object Change Name นะครับผม ชื่อ อ่ะน้องเชอรี่นะครับผมอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมี R ป่าวะ เออช่างเถอะนะครับ <laughs> ขี้เกียจแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปหาอุ้ยไอตัวนี้ก็ดุเหมือนกันนะเนี่ย แล้วก็มีที่ฟาร์มเหล็กด้วยอ่ะเดี๋ยวเราเอาเหล็กไปด้วยแล้วกันนะครับ ในเตาเผาเหล็กเนี่ยผมไม่ได้ใส่เหล็กเลยนะผู้ชม สร้างเตาเผามาเอ้ยโรงหลอมเหล็กนะครับผมสร้างมานี่ ไม่เคยเอาเหล็กไปใส่เลย <laughs> สัก part หนึ่งนะผมต้องเอาเหล็กไปใส่สัก part หนึ่งละ นะต้องมี part ที่ฟาร์มเหล็กอะไรบ้างงี้ละผู้ชม ดูเหมือนข้างล่างจะเกิดศึกนะครับผม โอเค pickaxe ผมแรงอยู่แล้วนะครับเฉาะแป๊บเดียวเนาะ ชึบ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 อ่ะประมาณนี้ โอเคครับ กลับกันเลย โอเคเดี๋ยวเราไปหากิ้งก่าเรากันก่อน ซึ่งอยู่ฟากนู้นเนี่ย กูต้องใช้ไอ้ทอสอีกแล้ว <coughs> ผมว่านึกว่ามันจะมีของโหดโอ้ที่ไหนได้แม่งไม่มีโอ้โหข้างล่างแม่งเพียบเลย มาดิครับมาดิครับมาดิมาดิ ข้างหลังเหรอมันเข้าหลังเหรอมาดิ มาดิ พวกนี้ให้หมดอ่ะโอ้กระจอก กิ้งก่าเราอยู่ทางฝั่งนู้น ชืบโอเคได้เรียบร้อยนะครับผม โอเคเดี๋ยวพากลับบ้านกันเลยนะ ไอตัวนกเมื่อกี้เพิ่งว้าผิดนะแม่งไปแท่นบอสเฉยเลย <laughs> โอเคมาแล้วครับ โอเคเป่าให้ตามมา Come on baby เฮ้ยกูติดเหี้ยอะไรเนี่ย แม่มาตรงมาติดอะไรตอนนี้ ตามมาครับอุ้ยวิ่งเร็วอยู่นะ วิ่งเร็วใช้ได้อยู่ มาครับมาครับ อุ้ยข้างหน้ามีทีเร็กโหดด้วยครับ เลือด 30,000 โอเคในส่วนขี้ขี่ของไอตัวนี้ <coughs> ชื่ออะไรวะ ฟาโซใช่ไหม ฟาโซลาซูคัสนะครับผม คราฟในตัวได้เลย โอเค อันนี้ ต้องการเหล็ก120เดี๋ยวผมเอาเหล็กไปใส่ก่อนนะครับผู้ชม <laughs> คือแบบไม่ได้ใส่เลยนะโรงหลอมเหล็ก เอาเหล็กใส่ก่อนแล้วก็เอาแทสใส่ โอ้โหแทสมีไหมเนี่ย มีอยู่ โอเคเรียบร้อย ชึบใส่เข้าไป ประมาณนี้ <coughs> ใส่เข้าไป ชึบ โหได้เหล็ก 4,000 เลยเหรอวะไอ้เหี้ยโคตรเยอะ ฟาโซตัวนี้นะครับแล้วก็เอา speed costume ด้วย300ไปเลย ให้เร็วๆนะครับผม เฮ้ยมีตัวมาตีมีตัวมาตี เดี๋ยวไอ้เหี้ยเสือ อุ้ยเหี้ยหมากูเกือบหล่นในบ้า เมื่อกี้ตอนเปิดคลิปแบบเสียผมตายไป1ตัวนะครับโดนนกกินนะ อุ้ยตัวนี้สีสวยซะด้วยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้เหี้ย คือมึงขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอไอ้บ้า เฮ้ย เกินเดี๋ยว ใส่ไปนี่เรียบร้อย วิค่าพลังดีอยู่นะ เฮ้ยเอาเรื่องค่าพลัง <laughs> แต่เหล็กนี่ดีกูจะเอาไงเนี่ย แม่งหนักชิบหายเลยเนี่ย โอเค ต้องค่อยๆขนไปละ ฝากหมา โหยหมาก็เกือบเดินไม่ได้ <laughs> หมาเข้าบ้านได้ปะเนี่ย หมาเข้าไม่ได้ตัวใหญ่ชิบหายเลย <laughs> เฮ้ยหมาเสือ นั่นแหละ สวยครับสวย ผมว่าผมต้องทำรั้วกั้นบ้านสักวันละนะครับ โอเคเอาเหล็กมาใส่ในตัวคราฟก่อนก็ได้ ชึบอ่ะเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นไอตัวกิ้งก่ามหาปลัยกันเลยครับ เออ ไอเหี้ย วันละร้อยมึงอะ แมงป่องมาดิแมงป่องนี่เป็นไง ในส่วนของ คลิกซ้าย เป็นการกัดนะผมคลิกขวา เหมือนจะเป็นการตะขบปะหรืออะไรวะหรือคำรามวะ น่าจะเป็นการเหยียบมั้งผู้ชม ใช้เล็บเหยียบมั้ง กด C เป็นการ อะไรวะ กระทืบลงเหรอ กด X ไม่มี Ctrl ไม่มี กด R อ๋อ R นี่จะเป็นการนอน อุ้ยด้านนู้นมียูไทแลนัสด้วยนะครับ มาจัดการด้านนี้ก่อน มา โอ้ย ตัวนี้แม่งบั๊กอะไรวะเฮ้ย โอ้โหสงสัยต้องออกเข้าเกมใหม่นะตัวนี้ไม่เล่นละนะครับ เราเอายูไทแลนัสด้านนู้นดีกว่านะผู้ชมนะ เนี่ยแหละของจริงครับ เวล135ด้วย นี่ ยูไทแลนัสครับ โอ้ยเสือกลัวเลยเห็นปะ โอ้โหแม่งไม่โดนครับผู้ชมเฮ้ยเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไอ้เหี้ยคาโน่ตาม <coughs> พี่ช่วยด้วยครับพี่ คาโน่มาครับ พี่กิ้งก่าช่วยด้วย ตอนนี้มันเป็นประโยชน์ละ จัดการมันเฮ้ย สวย เลี้ยวหัวได้วะ ไอ้เหี้ยแม่งเลี้ยวหัวไม่ได้โอ้จบละ แต่ยูไทเลนัสแม่งโหดแน่นะครับ เดี๋ยวกิ้งก่าตัวนี้ผม <coughs> ปล่อยให้มันอาละวาดเลยเนาะถ้าแม่งมีใครมายุ่งนะ ชิดดาวไป โอเค วันนี้เราจับจุดไฮเลนัสกันนะครับ เนื้อเข้าใส่ไปเรียบร้อย ยูไทแลนัส ตัวนี้ก็โหดพอสมควรเลยนะ ยูไทแลนัส อันนี้นะครับ craft ในโต๊ะ smithy นะครับ เฮ้ย แล้วก็มีหมวกอันนี้ด้วย ใช่ป่าวะ skin อ่ะ เดี๋ยวผมใส่ดู remove skin อ่ะ แล้วใส่ เฮ้ย เท่ป่าวะ เฮ้ย โคตรเท่ เหมือนชาวนาเลยครับผมผู้ชม โอเค มันเริ่มกินแล้วยัง ไหนวะ ไม่เห็นค่าผมส่องกล้องก็ได้ taming โอ้โห 67% ใครไปตีมันวะเนี่ย เฮ้ย โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมทำการ craft ที่ขี่ก่อนแล้วกัน ที่ขี่นะครับ craft ในโต๊ะ smithy เนาะ เหล็กเรามี 2,000 นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าขาดไหมนะครับ นี่ยูไทนัส ก็จะเป็นต้องการ silica pearl นะครับผม อ่ะ silica pearl เรายังไม่พอ เราต้องหาใน รังบีเวอร์ หรือว่า จะไปใต้น้ำก็ได้นะผู้ชม ใส่ไฟเบอร์เข้าไป เรียบร้อย <coughs> ผมจะหารังบีเวอร์แถวนี้ก่อนนะครับ มันอาจจะมีอยู่นะครับ โดดไปเลยครับผมผู้ชม ปึ๊บ ไม่ตายหรอกนะครับ อะไร อะไร จะมาไฟกับพี่ได้ไงน้อง โอเค ในนี้น่าจะมีซิลิก้านะครับ ไม่มี <laughs> บางอันมันก็มีนะผู้ชม หนีขึ้นมาแล้ว <laughs> มีอีกรังหนึ่งนะครับผมผู้ชม รังนี้น่าจะมี นี่ มี 14 ต้องค่อยๆเก็บไปนะฮะ แต่ถ้าเราหารังบีเวอร์จะเจอพวก ซีเมนต์ rare flower เฮ้ย เฮ้ย ตีมันดิ ตีมัน เรียบร้อย สวย สวย ข้างใหญ่เลย หมากู น้องเชอรี่นะครับผม <laughs> ผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่ออะไรดีนะ ก็เลยตั้งชื่อเชอรี่ไปเลย เอามาอีกตัวนึง <laughs> บีเวอร์ <coughs> รังนี้เป็นรังใหญ่นะผู้ชม ก็จะมีของเยอะหน่อยใช่ไหม โอ้โห มีนิดเดียวเอง เออ นึกว่าจะมีของเยอะ โอ้ย ที่ไหน แต่แค่นี้น่าจะพอละ เพราะเรามีเกือบจะพออยู่แล้วนะเมื่อกี้ อยู่ไทยแลนด์นัทน่าจะได้เป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เห็นยืนอยู่ โอเค กลับมาแล้วครับ ดูเหมือนซิลิก้าเราจะได้เป็นที่เรียบร้อย โอเค เอาที่ขี่มาครับ ขาดไม่ได้ก็คือ speed costume นะครับผม ผมจะเอาสมดุลแล้วกัน 200 ไปเลย 200 แบบ turning นะครับ ไม่เร็วมากเนาะ ก็สมดุลปกตินะครับผมอ่ะถ้า300ผมเกรงว่าเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปนะผู้ชม นี่ครับยูไทเรนัสเลเวล180เลยทีเดียวนะครับผู้ชม นี่ ตัวโอ้โหสีสันค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกัน นี่แล้วมันก็มี skill พิเศษนั่นก็คือให้ buff ด้วยนะผู้ชมซึ่งดีมาก นี่เป็นตัวที่โหดพอสมควรนะตัวนี้ ซึ่งจะให้ buff ทีมด้วยนะครับเป็นอะไรที่ดีมากๆ ไปเลยครับ ฟาร์มกันเลย มา มีดิ นี่ขู่ให้กลัวได้ด้วยครับผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียกูโดน skill อะไรวะ เดี๋ยวอันตรายเว้ย มาเดมาเดมาเด มาเดครับ เอาเด เอาเด ตายไปหนึ่ง เรียบร้อย เอาเด นี่ขู่นี่คำรามนี่ มาเดขู่ให้กลัวไหม กลัวไหมกลัวผมไหม ฮะ กลัวผมป่ะเอาดิเอาดิเอากลัวดิเฮ้ยกลัวดิ <laughs> กลัวดิกลัวดิดูดูดู <laughs> แม่งกลัวกูไปนู่นละ เราต้องเพิ่มค่า stamina เยอะหน่อยเนาะจูไทเรนัสเนี่ย โอเค สามเขาเอาไหมสามเขา ไอ้พวกนี้เอาไหม นี่มา มา มาเลยครับเหมือนจะตีไม่เข้าครับผู้ชม เฮ้ยแต่ก็ตีเข้าอยู่นะเฮ้ยเอาเรื่อง มา เฮียเยอะเกินไปเดี๋ยวตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน คำรามไหมพี่ มาดิครับมาดิครับ มาดิไม่กลัวหรอกคุณอะ มีเท่าไหร่ใส่มาให้หมด นี่ครับเริ่มเลือดออกครับตอนนี้ ยังไง ยังไงเรียบร้อย เรียบร้อยครับมาเลยครับ damage ปื๊ดไปดูดิว่ามันจะเป็นยังไง อ่ะใส่ไป ประมาณนี้ชึบกัดทีเดียวเรียบร้อย โคตรเทพ ข้างหน้าสามเขา ขี้อีกแล้ว <laughs> ขี้บ่อยยังครับพี่ อุ้ย ข้างหน้าสีสวยนะผม เสืออันนี้ <coughs> ไฮยีน่าด้วย เฮ้ยเดี๋ยว ไอเคนโทโซลัสนี่ตีไม่ได้ครับ <laughs> มันตีไม่ได้นะ เพราะมันสะท้อน damage นะผู้ชมนะ ไม่ควรตีแรงนะ ข้างบนมีคาโน่สีสวยนะครับผม คาโน่สีม่วงเลยทีเดียว ตรงนี้มีอะไรอีกไหม โอ้โห คาโน่สีเขียวอีกแล้ว มึงสีเขียวเยอะจังเลยวะ แองคิโลซอรัสเนี่ยผมก็อยากได้เหมือนกันนะ จาก part เดี๋ยวผมก็จะจับมันมาฟาร์มหินฟาร์มอะไรด้วยนะผู้ชมเนาะ ก็ดีเหมือนกันนะครับ รู้สึกว่าจะมี airdrop ด้วย ฝั่งนู้นสีเหลือง นี่เรามาแวบฟาร์มสักแป๊บหนึ่งแล้วกัน นี่ฟาร์มเราก็อยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะลงก่อนเดี๋ยวตาย <laughs> ลงจากที่สูงไม่ได้ครับ บางตัวก็ตายง่ายนะ โอเคครับ นี่เราเป็นชาวไร่ครับผมนี่ <laughs> เข้ากับบวกเราจริงๆแม่ เก็บครับผม เก็บ สุดยอด สุดยอด เก็บข้าวโพดไปฝากพี่แทนด้วยนะ ตอนนี้ พี่แทนก็ ชอบกินข้าวโพดมากๆครับ แครอทครับผม แครอทเอาไปทำข้าวผัดได้นะผู้ชม <coughs> ถ้าอยากเอาไปทำเนี่ยเดี๋ยวบอกผมได้เลย เดี๋ยวผมเอาไปฝากนะ <laughs> โอเคครับผู้ชม เก็บเสร็จแล้ว ไปกัน มันมี setting enable อันนี้ด้วยนะครับ เป็น ให้บัฟกับทีมอัตโนมัตินะครับผู้ชมนะ ข้างล่างมีจระเข้ยักษ์อีกแล้ว หนึ่งตัวเวล38ไม่เอาเวลน้อย เราได้แล้ว แต่ถ้าเราจะจับอีกตัวก็ได้นะผู้ชม เราจะได้ ให้มันเมทกันนะครับ ตัวสีฟ้ารู้สึกว่าจะเป็นตัวผู้นะ เราต้องหาตัวเมียนะครับ โอเค โอเค ฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย ไม่ธรรมดา มาดูฝั่งนี้บ้างดีกว่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เหมือนจะเจอตัวแปลกครับ เหมือนจะเจอแองเจนัสครับผม เฮ้ย ตัวนี้แม่งโหดนี่หว่า เดี๋ยว เฮียเหมือนผมจะเจอตัวโหดครับ นี่ แองเจนัสครับ เทม part 4ครับผม เฮ้อ เดี๋ยว part หน้าเรามาว่ากันอีกดีกว่า <coughs> ว่ากันอีกทีนะครับ เอลเจนัสเนี่ย part หน้าเนาะ part นี้เนี่ยผมก็จับยูไทเรนัสเนาะผู้ชม ข้างบนเป็นดินแดนลาวาใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ชึบชึบชึบมาแล้ว นี่ดินแดนลาวาจริงด้วยครับ แต่มันไม่เยอะหรอกนะครับ map นี้มันไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็จะเป็น map ที่แบบ เล็กๆน้อยๆ แต่ผมคิดว่า ในอนาคตเนี่ยเขาน่าจะทำให้ map เนี่ยมันดูกว้างขึ้นแน่นอนนะครับผู้ชม โอเค ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นไดโนเสาร์ไทอาร์เนาะ เอ้ยไม่ใช่ไทอาร์ X นี่หว่า เดี๋ยวผมลองเข้าถ้ำนี้ดูฮะ แม่งเข้าถ้ำนู้นแม่งเฮ้ยอันนี้แม่งถ้ำจริงนะครับมีโหลดตอนเข้าด้วยอันนี้น่าจะถ้ำจริงแหละดูออก โอเคตรงนี้มีลาวาครับ แมงมุมครับตรงนี้ มี Raptor Cross has arrived ไหนมึง Raptor Cross เฮ้ยมีตัวนี้ด้วย แมกมาซอครับ ปกติมันจะมีไข่ drop อยู่นะแมกมาซอ อันนี้น่าจะเป็นเกลือใช่ไหมเกลือใช่ไหมเอ่ย อ๋อเป็นคิตตันนะครับนึกว่าเกลือ ปกติผมเห็นคิตตันเป็นสีอันนี้ไงข้างบนอะสีฟ้าๆเนี่ย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็น ตรงนี้ใช้ไม่ได้ครับผู้ชม แต่แม่งเหมือนจะเป็นไอ้ แท่นบอสที่เหมือนข้างบนอะ โอเคเดี๋ยวเราลัดมาทางนี้ก็ได้ <coughs> อุ้ยอุ้ยสูงสูงสูง แมงมุมครับ กัดไป ดูที่ข้างล่างจะมีของไหมเดี๋ยวเรา ลงไปดูกัน มาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยเฮียลาวา โอ้ยมีโกเลมด้วย เฮ้ยมีไข่แมกมาซอด้วยเฮีย เดี๋ยว เราเจอไข่แมกมาซอครับผู้ชม ไอ้เฮียแม่งถึก ไอ้แมกมาซอมีโกเลมเป็นอันนี้เนี่ยนะ ไข่มึงอยู่ไหน ผมเห็นแล้วครับ1ใบ ตัวนี้เวล55เองแต่ก็ดีอยู่ โอเคขโมยมาก่อนครับ หมดแล้วใช่ไหม มีแค่1ฟองนะครับตรงนี้ เหมือนจะมีโกเลมเฝ้าไข่แมกมาอยู่นะเป็น กองเสริมนะครับ โอเคอย่างน้อยเราก็ได้ไข่แมกมาซอมา โอ้ยเฮีย มีอีกด้านนึงเดี๋ยว ตรงนี้เคลียร์ไปก่อนไอ้โกเลมเราไม่ไหวครับแต่แมกมานี่สบาย มา โอเค ตรงนี้เอ้ยเหมือนจะมี ไข่มุกด้วยเดี๋ยวเฮียมึงใจเย็น เฮ้ยอันนี้ดีนะครับอันนี้ดี มันไม่สีขาวแต่มันเป็นสีดำนะครับผู้ชม เฮ้ยแม่งดีว่ะ โอเคโอเคโอเคมาด้านนี้ดอก ด้านนี้มีไข่ไหมมี1อันอ่ะเห็น ผมขอเก็บสีดำก่อนอ่ะ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยวันนี้มีสาระเว้ย คลิปนี้มีโอ้โห แม่งมาละ <laughs> เราต้องรีบเก็บแล้วผู้ชม ตัวนี้เวล85อุ้ยเวลสูงอยู่ อย่าขวางได้ไหมคุณโกเลม เฮ้ย มึงมีกี่ด้านเนี่ย อ๋อ มี2ด้านนะ ผมนึกว่ามันมีหลายด้าน อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนไฟ โดนไฟ แล้วตรงนี้ขึ้นไปไหนอีกเนี่ย เหมือนจะมีทางขึ้น หรือกูมาที่เดิม อ๋อ ทางกลับนี่หว่า <laughs> เฮ้ย สับสนไปหมดแล้วนะผู้ชม โอเค สรุปเลย ในนี้เป็นไข่แมกมานะครับผม น่าจะไม่มีไข่มังกรนะแบบนี้ ใช่ไหม ผมก็ว่า โอเค เดี๋ยวเราออกกันเลยครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ได้ไข่มา2ฟองนะ วันนี้ก็เป็นการผจญภัยในถ้ำนิดนึงเนาะ ก็ไม่เรียกว่าถ้ำหรอกนะ มันเป็น อะไรวะ มันเป็นรังของแมกมาซอครับผู้ชมนะ อุ้ยแหลกๆ ได้อะไรมาเยอะแยะเลยนะครับ ผมนึกว่าวันนี้จะไม่ได้สาระอะไรแล้วเนาะ ก็ถ้าใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ครับผม กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไปแล้วจ้า <laughs>